ขายเอามันครับคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ แปด บาท ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท ตลอดอายุสัญญา กับเจ้า D-Max Cab สองจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบสี่ ราคาดีขนาดนี้แต่คันนี้ผ่านการตรวจสอบสภาพโดยผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ จุด รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อไฟไหม้กอไม้แน่นอน และคันนี้ผมจัดทรงลงอ่างมาให้เรียบร้อยแล้วแม็กเวลขอบ สิบแปด มีมาให้ เบ้ามือเปิดประตูโครเมียมเท่ๆลำโพงแกนติดข้างประตูให้อีก สอง ตัว พร้อมจอ แอล ซี ดี ติดตั้งมาให้ส่วนเบาะผ้าคันนี้สภาพดีมากๆ เรียกได้ว่าเหมือนใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยพวงมาลัย power และกระจกไฟฟ้าออโต้ นี่แม็กเครื่องเสียงจัดเต็มขนาดนี้แต่ผมไม่บวกราคาเพิ่มนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการ และสำหรับใครที่กำลังกังวลเรื่องการซื้อรถมือสองก็หายห่วงได้เลย เพราะเราคือตัวจริงที่เปิดให้บริการมามากกว่า สามสิบ ปี ซื้อรถกับเราสบายใจได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนใจ contact อยู่ท้ายคลิปครับ